เรามาอยู่ที่ ตรงร้านขายอาหารนะ เดี๋ยวนี้จะมี ร้านขายอาหารบริการมีห้องน้ำด้วยนะห้องน้ำนี่คือคนละ10 บาทนะ ก็มีร้านอาหารต่างๆมา ก็จะมี วัน เสาร์และอาทิตย์นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะว่ามาแล้วจะไม่มี อาหารขายหรือไม่มีห้องน้ำเข้านะคะ นี่คนเริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ กว้างขวางมากนะคะ ตรงนี้จะอยู่ฝั่ง วังม่วงนะคะนี่คน เริ่มทยอยมา ช่วงนี้ น้ำลงไปจนถึง นู่นเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่เปิ้ลก็จะมา ลองกางทาร์ปนะคะ ได้มาใหม่เลยทาร์ปขนาด 3x3 นะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ ได้สีดำมาด้วยนะคะ ก็ ลองเอามากางข้างรถกระบะดูนะคะ ว่ามันจะกางได้หรือเปล่านะคะ ก็ โต้ลมเล็กน้อยนะคะ วันนี้ลมดีเลยนะคะ อากาศดีแต่แดดร้อนมาก ขอบอกเลยว่าฤดูร้อนอย่างนี้นะคะ ต้องเตรียม น้ำ อร่อยๆ น้ำเย็นๆ ดื่มแล้วชื่นใจมาด้วยนะคะ วันนี้เรามีผู้ช่วยมาช่วยเรากางด้วยนะ ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ บริเวณที่พี่เอารถมาจอดตรงนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณของอ่างเก็บน้ำ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ก็เป็นฝั่งวังม่วงเนาะเขาเรียกอะไรนะ บ้านท่าฤทธิ์นะคะ เป็นบ้านท่าฤทธิ์ฝั่งวังม่วง จังหวัดสระบุรีนะคะ ก็บริเวณค่อนข้างกว้างขวางมากๆเลยค่ะ ก็จะมีผู้คนนะคะที่ทยอยกันเข้ามาในช่วงยามเย็นนะ วันนี้เราจะ มา กาง เต็นท์เตียงนะคะ วันนี้เรามี ตัวฟลายชีทใหม่มาเนาะ สปอนเซอร์มาจากร้าน HODR ใน แอปส้มนะคะ เต็นท์ตัวนี้ก็กางง่ายๆเลย กางง่ายมากๆ มันมีเคล็ดลับนะคะถ้าสมมติว่า ตัวของเต็นท์เตียงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใส่ได้นะ เราก็จะถอด ปลดขาข้างหนึ่งก่อน นะปลดขาข้างหนึ่งก่อนแล้วมันก็จะใส่ได้เลย พอใส่เสร็จแล้วก็ล็อกค่ะนี่คือวิธีการของเรา พอขึ้นเสาปุ๊บเราต่อเสร็จข้างโน้นเสร็จเราก็จะมาใส่ในตาไก่เนาะแล้วเราก็จะมายึดข้างนี้ต่อเนาะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็ยกขึ้นอึ๊บ ถ้ากลัวมันกระเด้งกระดอนก็เอาขายันไว้นิดนึง เฮ้ยลม ไม่ได้ร้อนนะเนี่ยแต่จะเกรียมแล้วค่ะ นี่เสร็จแล้วเราก็ขึ้น เสาขึ้นได้เลย ขึ้นทีละข้างเนาะ นี่เรายังไม่ได้ยึดเชือกของเต็นท์เตียงเนาะเพราะว่าเรายัง ปรับมุมไม่ได้นะ เขาอาจจะตื่นตกใจเอ๊ะเราทำไม เอาเตียงมากางเนาะ ตัวนี้น้ำหนักเบานะคะเหมาะสำหรับสายมอเตอร์ไซค์ด้วยแหละ ก็ใช้รุ่นนี้ก็ เบาดี เดี๋ยวเราดูมุมแป๊บนึงเราต้องการให้มันตรงกันกับ พระอาทิตย์เนาะ เพื่อที่จะอยู่ในช่องนี้พอดี อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ไฟชีทให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเราจะทำการ ใช้เขาเรียกอะไรนะคลุมไฟชีทเนาะเป็นไฟชีทอันใหม่ที่เรา ได้สปอนเซอร์มาจากคุณฮาว จาก ร้านในแอปส้มนะคะ เราจะไม่ใช้ สมอบกของเขาเลยนะ แล้วก็ นี่น้ำหนักเบามากเลยโลกว่า ก็จะดูที่ โลโก้ vidalido นะคะโลโก้ vidalido แล้วก็ มันจะมีจุดที่เป็นซิป จุดที่เป็นซิปนะคะมันจะอยู่ด้านเราต้องเลือกว่าจะเอามุมไหนเป็นด้านหน้าจะมุมไหนเป็นด้านหลังนะคะแต่ถ้าวันนี้เราจะให้ตรงแสงพระอาทิตย์ตกเนี่ยเป็นด้านหลังเราก็จะเอาซิป มุมซิปไว้ด้านหลังนะคะ เพราะฉะนั้นตัวของ vidalido ตรงนี้ก็ จะต้องมาอยู่มุมนี้เนาะ นี่นะคะเสร็จแล้วล็อกเลย มันจะมีก็ล็อกกับตัวโครงเต็นท์เนาะ ดึบ ล็อกกับโครงเต็นท์เลย ตอนนี้ลมแรงมาก มาที่นี่เพื่อเราจะมาดูว่า เอาลมอยู่ไหม <laughs> ประมาณนี้ เดี๋ยวเรา ตอกให้ดูกันแล้วกัน <laughs> ตอกยึดไปเลยแล้วกันเนาะ รุ่นนี้จะแถมเสามานะ จะมีเสามาให้ในตัวเสาจะสูงอยู่ที่2 เมตร เป็นเสายืดเนาะ กลัวปลิว นี่นะคะเป็นเสายืดแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราหาเชือกก่อน เมื่อกี้เชือกมาแล้ว จุดยึดด้านหลังจะมีทั้งหมด3จุดนะ ตัวนี้นะคะก็จะเหมาะกับสายมอเตอร์ไซค์จริงๆแหละ หรือไม่ก็เป็น solo camping ที่ ไม่เน้น อุปกรณ์ เยอะๆเนาะ จะมีเวลโครล็อกตรงกลางนะ ต่อไปเราจะยึด นี่นะคะเราจะยึด ปลาย เชือกนะคะตัวนี้จะเป็นเชือก2ทางเนาะ เดี๋ยวเราจะ ผูก แบบนี้นะคะนี่ แล้วก็สอด นี่นะคะพอเราเสียบ ห่วงเข้าไปในปลายเสาเสร็จเราก็จะ ยึดเชือก ซ้ำเข้าไปนะคะเพื่อที่ป้องกันการหลุดเนาะ ทีนี้เราก็จะมาต่อกันค่ะ ยึดประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดทรงเนาะเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูแล้วกันว่าเราจัดทรงยังไงนะ เราจะปลดซิปลงก่อนนะมันจะได้ ง่ายต่อการทำงานของเราตรงนี้มันจะมีเวลโครอยู่นะคะ เราก็เอาเวลโครของฟลายชีทเนี่ย ล็อกกับตัว โครงเต็นท์นะคะ ล็อกเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ล็อกประมาณนี้นะคะก็จะได้มุมมันมีจุดล็อกจุดนี้และก็จุดด้านโน้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล็อกด้านโน้นด้วย ด้านนี้เราก็จะล็อกเวลโครเช่นกัน เรียบร้อย ก็ ประมาณนี้ มาค่ะเราจะให้ดู ฟลายชีทอันใหม่ของเต็นท์เตียง vidalido floating tent นะคะนี่รูปร่างรูปทรงของเขาก็ จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่สำหรับนอน1คนเท่านั้นนะคะ วันนี้เรามาแค่รีวิวนะเราไม่ได้นอนจริงเนาะ ประตูด้านนี้ก็เป็นซิปนะคะสามารถที่จะเปิดปิดได้เนาะเวลาที่ฝนตกหรืออะไรเราปักสมอลงไป ให้มันสุดเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะปิดแล้วก็ของ อุปกรณ์ครัวหรือว่าไฟพวกนี้มาวางตรงนี้ได้เนาะ แต่เน้นว่ามีขาตั้งจะดีที่สุดเนาะไม่งั้นมันก็ ฝนจะกระเด็นเปื้อนเนาะอันนี้สำหรับคนเดียวจริงๆสำหรับคนเดียวจริงๆนะคะ เมื่อกี้มืดไปนิดนึง นี่ค่ะมันสามารถที่จะวางของได้ทั้งสองด้านเลยเนาะ วางมุมนี้นะคะ ก็คือวางมุมนี้ได้หนึ่ง วางมุมนี้คือจริงๆมุมนี้นี่วางได้หมดเลยนะคะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ซีเรียสว่าเราจะ เอาสินค้าเอ้ยใช่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสว่า เราจะมาเปิดด้านนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ vidalido floating tent กับฟลายชีทใหม่ของเขานะคะ เรา รูดซิปปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูอีกมุมนะคะก็คือด้านหลังของเต็นท์ vidalido floating tent นะคะกับฟลายชีทใหม่ของเขาค่ะ นี่ มาแรงมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บเต็นท์แล้วค่ะตอนนี้ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว <laughs> ก็ได้ทรงประมาณนี้เนาะ